คำใหญ่ๆพี่น้องแจ่วกบแจ่วกบ อืม หน่อไม้ต้ม ตามด้วยหม่ำฮะ กราบสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมาพบมาพ้อกับช่องอานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือเก่าพี่น้อง <laughs> มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้หยังมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องมาเบิ่งนำกัน นี่พี่น้องทีเด็ดทีเด็ด แจ่วกบพี่น้องมื้อนี้แจ่วกบพี่น้องโอ้โต แซ่บๆแซ่บๆพี่น้องน้ำจิจะจิจะมื้อนี้โอ้แซ่บๆนำกันเลยพี่น้องเด้อยามแลงๆพี่น้องมามาพี่น้องหาข้าวหาปลามากินนำกันนี่คือเก่า <laughs> ผักเฮาพี่น้อง หลายมื้อนี้หลายผักนี่ หมากถั่วพูบ่ว่าหมากถั่วพูบ่ หรือว่าเป็นหมากมะฮะนี่ผักกาดขาวผักก้านจองพี่น้องอุ๊ยแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้อ๋อโตติบข้าวน้อยเฮาคือเก่าพี่น้อง <laughs> มีน้ำสดน้ำเด้อพี่น้องนี่นี่นี่น้ำสดโกกกากโกกกากก่อนจะไปรับชมคลิปพี่น้องขอฝากจังหน่อย ฝากกดติดตามรับชมพร้อมอานนท์ สาม เค เค เว้าไปเด้อพี่น้องเด้อขอขอบอกขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมช่องอานนท์ สาม เค เค พี่น้องมามาพี่น้องมาบ่อย่างลายยากระหั่งมันนี่พี่น้องพี่น้องลืมพี่น้องลืมหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไล่ทางป้าผ่านเพิ่นพาขึ้นมาให้มื้อนี้พอดีพี่น้องโอ้เขาท่ากันพอดีเลยพี่น้อง ก็เลยได้มาได้หน่อไม้มาต้ม เพิ่นต้มมาให้เรียบร้อยแล้วเฮามาอุ่นเล็กน้อยพี่น้องฮ้อนเลยอายจนทวนเลย ขอท่าเลยพี่น้อง ผมแรกแข้งมันพี่น้องมาบ่อย่างไรอยากห้างพี่น้อง อู้ แซ่บเนาะกันรถมันนี่ ถั่วพูเฮา ผักกาดจอง คำใหญ่ๆพี่น้องแจ่วกบแจ่วกบ อืม หน่อไม้ต้ม ตามด้วยหม่ำฮะ ถ้วยน้ำต้มอยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อ สดน้ำนะ สดน้ำโกกากโกกาก อืมเดี๋ยวกบพี่น้อง กบบ้านเอ้ย กบนาพี่น้องกบนา สดๆเลย ตามด้วยผักบัว แตงน้อยก็มีพี่น้องนี่ แซ่บพี่น้องจะแซ่บโอ้เข้ากันยำลำพี่น้องเอ้ยแจ่วกบบ้านเฮาพี่น้องไม่กินหึงเลย เนื้อเน้นๆพี่น้อง ตามด้วยหมากมะฮะอ่อนๆ หมากละคำ สดน้ำตาม แบบว่าน้ำคุกคิกคุกคิกเด้พี่น้องเอ้ย หมักเต้าหู้ หน่อไม้ไล่ต้ม สดๆอ่อนๆ ผักกาดขาวบ้านเฮาพี่น้อง เต้าหู้ แซ่บๆพี่น้องจะแซ่บ อืม ลืมพี่น้องลืมผักชีลาวเขาอยู่ข้างล่าง เต็มคาราเบลอยู่ผักชีลาวเขา โอ้ผักหลากหลายมันนี่ หน่อไม้ต้มเขาพี่น้องเหลือหลาย แต่ว่ามันเต็มก็เลยเอาขึ้นมาไปเบิด อืม คักผักคักพี่น้องเจียวกบ อืม ตามด้วยผักชี อืม อืม ถั่วพู อืม ม้วนด้วยต้นหอม ผักกาดขาว ผักอีหลีพี่น้อง ผักชีลาว คุยคำใหญ่ๆ ซดน้ำตามพี่น้อง อืม ยุบด้วยผักบัว อืม คุยคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืม โอ้ เกลี้ยงอ้อยซ้อย จุดข้าวน้อยเฮา เกลี้ยงอ้อยซ้อยพี่น้อง คลิปนี้ก็เกลี้ยงอ้อยซ้อยพี่น้อง <coughs> อืม เหลือแต่ผักพี่น้อง โอ้ แซ่บคักเลยพี่น้อง แซ่บคัก คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ สิขอจบลงเพียงส่ำนี้พี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องอานนท์ สาม เค เค เว้าไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย กราบคำจะว่าสวัสดีและสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง